สวัสดีครับ ผมโก้จาก DashcamThailand นะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำกล้องติดรถยนต์ Viofo A329 นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องติดรถยนต์ตัวท็อปของ Viofo เลยนะครับสำหรับกล้องติดรถยนต์นะครับมีหลากหลายราคานะครับ คุณจะรู้ว่ากล้องติดรถยนต์เนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ต่อเมื่อคุณได้ใช้มันนะฮะสำหรับกล้องตัวนี้มีข้อดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน สำหรับกล้องติดรถยนต์ A329 Plus ตัวนี้นะครับ สเปคเนี่ยหลักๆ คือเป็นกล้องติดรถยนต์ความละเอียดกล้องหน้า 4K นะครับ กล้องหลัง 2K นะครับ แล้วก็รองรับเทคโนโลยี HDR นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 4K ยังรองรับ frame rate ได้สูงถึง 60 เฟรม per sec นะครับ กล้องติดรถยนต์โดยทั่วไปนะครับความละเอียด 4K จะอยู่ที่ 25 เฟรมหรือ 30 เฟรมเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะฮะ เปิดกล่องมานะครับ เราก็จะเจอกล้องหน้ากับกล้องหลัง ตัวนี้ นะฮะ ตัวกล้องเนี่ยมีขนาดใหญ่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ หน้าจอขนาด 2.4 นิ้ว ส่วนกล้องหลังนะครับ ก็ขนาดเล็กๆ เท่านี้เวลาติดตั้งเนี่ยก็จะแปะอยู่ทางด้านกระจกบานหลังของตัวรถนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็จะมีชุดสายไฟ นะครับ ชุดสายไฟเนี่ยก็จะมีเป็นชุดสายไฟสำหรับกล้องหน้านะครับ เป็นหัว USB Type C นะครับ แล้วก็สายสำหรับกล้องหลังตัวนี้จะเป็นสาย coaxial cable นะครับ ก็จะกันความสัญญาณรบกวนได้ดีนะครับ แล้วก็จะมี CPL แถมมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนตัวกล้องหน้า ซึ่ง CPL เนี่ยลูกค้าหลายท่านก็จะถามว่าเอาไว้ทำอะไร จริงๆ ตัวนี้เอาไว้ลดแสงสะท้อนนะครับ เวลาส่วนใหญ่แล้วมันจะเจอตอนเที่ยงๆอ่ะที่ว่าแสงมันตกใส่คอนโซลแล้วมันจะสะท้อนหน้ารถนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย ให้ แสงสะท้อนเนี่ยมันลดลงนะครับ ประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยจุดเด่นๆเนี่ยผมสรุปมาให้ชัดๆเลยนะครับ ว่ามันแตกต่างจากกล้องติดรถยนต์โดยทั่วไปยังไงนะฮะ อันแรกเลยนะครับคือ 4K 60 เฟรม per sec นะครับ ซึ่งกล้องติดรถยนต์หลายๆรุ่นเลยเนี่ยทำไม่ได้นะครับ ในตลาดถ้าไม่มีนะครับ ตัวนี้ใช้ Image Sensor Sony Starvis 2 นะครับ คุณภาพวิดีโอกลางคืนดีมากนะครับ พร้อมเทคโนโลยี HDR นะฮะ ปกติแล้วกล้องติดรถยนต์จะมีปัญหานะครับ เวลาเรา ขับรถไปจ่อท้ายคันหน้านะครับ แล้วไฟมันไปส่องกับป้ายทะเบียนคันหน้าขาวโพลนไปหมดนะครับ ตัวนี้เทคโนโลยี HDR สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นเลขทะเบียนคันหน้าได้นะครับ อันที่3นะครับเทคโนโลยี Wi-Fi 6 ก็คือกล้องติดรถยนต์เนี่ยเวลาเราใช้งาน นะครับ ปกติเราติดไปเนี่ยเราจะไม่ได้สนใจอะไรมันหรอก แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการจะใช้ไฟล์จากมันนะครับ คุณจะต้องเปิดแอปพลิเคชันแล้วก็ไปดาวน์โหลดนะฮะ ซึ่งเวลาดาวน์โหลดเนี่ยถ้าเกิด Wi-Fi มันช้า คุณกว่าจะดาวน์โหลดได้แต่ละไฟล์เนี่ยช้ามากนะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดไฟล์ได้เร็วมากแบบเร็วจัดๆเลย อย่างกับ Action Camera เลยที่ขายกันอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อดี ส่วนอันที่4นะครับ ตัวนี้ก็ รองรับ SSD นะครับก็คือเป็น external ที่เราไปใส่ในพวกโน้ตบุ๊กพวกนั้นนะใส่ได้ถึง4เทราไบต์นะครับนั่นหมายความว่าสามารถที่จะบันทึกได้เป็นเดือนเลยนะถ้าเกิดใครต้องการนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้รองรับหน่วยความจำก็คือจะใช้ข้างในก็ได้ในตัว micro SD ก็ได้รองรับได้ถึง 512 หรือจะใช้เป็น SSD ข้างนอกก็ได้รองรับได้ถึง4เทราไบต์นะครับพูดมากไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูความละเอียดวิดีโอแล้วก็ไฟล์ภาพกันว่าเป็นยังไงตามมาดูกันครับ